เมียเจ้าพ่อภาคสองตอนที่ยี่สิบสอง เช้านี้ดูเหมือนหนุ่มๆจะสดใสน่าชื่นตาบานกันไปทุกแถวหลงอี้วานซูถึงแม้แต่จินซาน พวกเขากำลังลงเรือโดยมีเพียวน้ำมนต์แล้วก็ออยมาส่ง แต่โซขึ้นเรือไปกับเขาดูเหมือนว่า อยากจะไปที่รีสอร์ทใหญ่สเต็มประดา เพราะคิดว่าไม่มีหนุ่มๆจึงไม่อยากอยู่ที่นี่ พี่ไปแล้วนะเพียว ครับ เฮียไปนะเพียว วานซูพูดกับเพียวแต่สายตามองไปที่ออย ก็ใช่น่ะสิออยรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาก็พบเขานอนข้างๆไม่เจอเพียวมีหนำซ้ำตัวเองยังเป็นฝ่ายกอดเขาอีก เพียวยิ้มให้กับวานซูไม่เห็นพี่ชายมีความสุขเขาก็ดีความสุขไปด้วยและที่สำคัญเขาก็จับมือของน้ำมนต์เดินมาด้านหน้าเมื่อเห็นจินซานจ้อง ก็อยากจะล่ำลากันนั่นแหละ แต่จินซานเป็นคนพูดจาโผงผางไอจะล่ำลาต่อหน้าเพื่อน ก็คงจะไม่กล้า ได้แต่ยืนมองน้ำมนต์ที่ถูกดันมาข้างหน้า กว่าจะพูดออกมาได้ก็ทำให้เพียวนี่ถึงกับรุนแทบแย่แต่พอพูดมาเท่านั้น เพียวอยากจะตีแขนของจินซานจริงๆ ดูแลน้องของฉันให้ดี ถ้ามีเรื่องแล้วก็เจอกันแน่ พอพูดเสร็จก็ลงเรือไปตามด้วยวานซู และโซตามไปติดๆนั่งลงข้างๆแล้วก็แขนไม่ยอมปล่อย ลงอี้มองเพียวที่โบกมือให้เขาหย่อยๆเขาอมยิ้มก่อนที่จะขึ้นเรือเป็นคนสุดท้าย เรือยังไม่ทันออกเลยเพียวก็หมุนตัวกลับเข้าไปด้านในตามด้วยน้ำมนต์และออย ทำให้สามหนุ่มถึงกับหน้าบูด เมื่อเป็นดังนั้นโซจึงกอดแขนฟานซูให้แน่นขึ้นเพื่อมาสนใจตนเอง ฟานซูยิ้มที่มุมปากเล็กน้อยก่อนที่จะมอง ถ้าบางคนอ้อนเขาแบบนี้เขาคงหลงหัวปักหัวปำ ทำไมถึงไม่ทำอย่างนี้บ้างเรือแล่นไปด้วยความเร็วสูงเพื่อให้ถึงจุดหมายปลายทางเร็วๆจากนั้นพอขึ้นเรือเขาก็รีบตรงไปยันรถเพื่อไปทำงานของตนเองหลงอี้และจินซาน มีลูกค้าต้องไปพบและส่งของกัน วานซูไปพบลูกค้าของตัวเองซึ่งไม่เกี่ยวกับพวกมาเฟียทั้งสองคนที่ไปก่อนหน้าเขา เหตุที่เขายังไม่ขึ้นรถก็เพราะโซยังล่ำลาเขาไม่เสร็จ ผมเป็นห่วงคุณจังอยากไปช่วย คุณคงจะเหนื่อยแย่เลยนะครับ ผมยังไม่ได้ไปทำงานเลยไม่เหนื่อยหรอกไปพบลูกค้าแค่แป๊บเดียว แล้วผมก็จะกลับ ไปไม่นานแน่นะครับถ้าไปนานโซคิดถึง เออคือครับผมไปไม่นานหรอกผมเป็นห่วงน้องผมต้องรีบกลับ เขาพูดตัดบทก่อนที่จะขึ้นไปบนรถ โซถึงกับหน้างอเป็นอะไรของแกไอ้โซ โถพี่เผาก็ดูดิ คุณวานซูอ่ะไม่ค่อยเหมือนเดิมเลยครับเขาจะมีคนใหม่หรือเปล่า หรือเขามีแฟนอยู่แล้ว แกคิดมากน่าเขาจะมีใครที่ไหน เขาก็แค่ห่วงน้องเขา แกไม่ได้ยินหรอ และแกมาที่นี่ แทนที่จะดูแลน้องเขา เข้าทางน้อง ฉันว่ามันก็ดีเหมือนกันนะ หลงแกทั้งพี่ทั้งน้อง โถ ไอเด็กนั่นน่ะ มันมาขัดผมเมื่อคืนนี้ครับ ผมยังโมโหไม่หาย แต่ให้ผมไปยืนยิ้มให้มัน ผมก็ฝืนใจนะครับ แหมแย่งกับแกทำไม่ได้เนี่ย โถพี่พาว่า เออเออ แกมาที่นี่ก็ดีแล้ว จะได้ช่วยฉัน เฮ้อ เดี๋ยวจะมีลูกค้ากรุ๊ปใหม่มาอีกหลายกรุ๊ป แล้วแกก็อย่าทำหน้าอย่างนี้ใส่ลูกค้าล่ะ ผมรู้แล้วน่า ลงอี้และจินซานมาพบคู่ค้าคู่ใหม่ นั่นแหละ เขาเป็นคู่ค้า ก็บอกแล้วว่าใหม่ มันทำให้เกิดความผิดพลาด เมื่อมันคิดว่าหลงอี้และจินซานเป็นหมูในอวย จึงต้องการได้ทั้งเงินทั้งของ แต่พวกมันคิดผิดเพราะว่าเขาไม่ได้หมูในอวย นอกจากมันจะไม่ได้อะไรเลย มันยังบาดเจ็บและล้มตายไปอีกมาก หลงอี้และจินซานบาดเจ็บ จินซานต้องการจะเจ็บมันให้หมด แต่หลงอี้ห้ามไว้ เขารู้สึกแปลกๆ หลังจากส่งของได้เพียงสิบนาทีเท่านั้น ตำรวจก็พาแห่กันมา และกำลังล้อมรอบตัวเขา แต่ดีนะเขาวางแผนและทางหนีทีไล่ไว้ก่อน จึงขับรถหลบหนีกลับมาที่รีสอร์ทจนได้ ลูกน้องแต่ละคนฝีมือดีทั้งนั้น ส่วนลูกน้องที่เป็นการ์ดโรงแรมเขาได้ส่งกลับหมด ยกเว้น เพียงน้ำมนต์คนเดียวซึ่งเป็นการ์ดส่วนตัวของเพียว เมื่อเขามาถึง ลงมาจากรถสองหนุ่มคลุมด้วยเสื้อตัวใหญ่ ทำอย่างว่าอากาศเมืองไทยหนาวซะเต็มประดาแต่จริงๆแล้วร้อน พาวรีบมารับหน้าพร้อมกับโซ เชิญด้านในก่อนนะครับ ทานน้ำเย็นๆ ไม่ ผมจะไปรีสอร์ทที่น้ำตก คุณจัดเรือให้ผม อ๋อ ได้ค่ะ เรือพร้อมอยู่แล้ว เชิญค่ะ พาวงงๆ รีบเดินจ้ำอ้าวจ้ำอ้าวตามสองหนุ่มนั้นไป เรือทั้งสามลำที่ถูกเตรียมไว้เป็นเรือเร็วทั้งหมด เขากับลูกน้องไปกันหมดจนไม่เหลือ พาวงงมาก โซเองก็งงเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วเขารอกวานซูว่าจะไปไม่นาน แต่ก็ยังไม่มา และนั่นมันทำให้เขาหงุดหงิด อะไรของพวกเขาเนี่ย ก็เขาเป็นมาเฟีย ทำอะไรก็ต้องระวังตัว พี่พาว ถ้าเขาไปทำเรื่องไม่ดี รีสอร์ทของเราล่ะ ไม่เป็นอะไรหรอกน่า แกจะกลัวไปทำไม ถึงมีเรื่อง รีสอร์ทแห่งนี้ก็เป็นชื่อของไอ้ออยกับพ่อของมัน เราก็ชิ่งเงินแล้วก็หนีสิ โธ่แต่มันเสียดายนะพี่พาว เงินถุงเงินถัง เลี้ยงเราไปได้ตลอดชีวิต แกอย่างโง่ไปหน่อยเลย แกอย่าไปคิดถึงเรื่องนั้น มันคงไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก ตำรวจคงดมกลิ่นมาไม่ถึงที่นี่ อีกอย่างหนึ่งมาเฟียสองคนนี่ก็คงไม่ธรรมดา พวกนั้นคงไม่ตามมาง่ายหรอก พี่พาวแน่ใจนะ ฉันแน่ใจ แกรอแฟนแกอยู่ที่นี่แหละ แล้วพี่พาวล่ะ ฉันก็จะหลบไปก่อนไง ฮะ พี่พาวจะทิ้งผม แกอย่างโง่ไปหน่อยเลย ฉันแค่จะไปหาตัวช่วย แกอยู่ที่นี่ ห้ามไปไหน พี่พาว ไหนเมื่อกี้พี่บอกไม่มีอะไร แกหยุดพูดเดี๋ยวนี้ แล้วทำตามที่ฉันสั่ง ครับ ทางด้านออยมารู้เรื่อง ใช่เขารู้ว่าหลงอี้กับจินซานได้รับบาดเจ็บ จากที่ลูกน้องรายงาน ซึ่งถ้าไม่สังเกตดีๆจะไม่รู้ เพราะเขาคลุมเสื้อโค้ทตัวใหญ่ และที่สำคัญ เขามีกระเป๋าสองใบที่น่ามีพิรุธ ออยรีบสั่งให้ลูกน้องนำรถที่พวกเขาใช้ไปทำลายทันที ก่อนที่จะกลบเกลื่อนหลักฐานทุกอย่าง รวมถึงรีสอร์ทที่น้ำตกแห่งนี้ด้วย โอชัวร์และทุกอย่างจะถูกลบเลือนไปแม้แต่ในคอมพิวเตอร์ ซึ่งออยไว้ใจลูกน้องของตัวเอง ที่เป็นคนงานของพ่อ เป็นคนเก่าทั้งแก่ทั้งนั้น ซึ่งไม่น่าจะทำงานพลาด ออยเตรียมเรื่องนี้ไว้อยู่แล้ว พอรู้ว่าหลงอี้กับจินซานเป็นมาเฟีย ยังไงเรื่องมันต้องเกิดขึ้น แล้วมันก็เป็นจริง เมื่อตำรวจตามมาถึงรีสอร์ท แต่ไม่พบร่องรอยอะไร ซึ่งกลับไป อ้อยถึงกับโล่งใจ นี่เขาแก้ปัญหาได้ทัน แล้วพาวไปไหน พาวไปไหนกัน ทำไมจึงไม่ออกมารับหน้า และที่สำคัญ โซอีก โซก็ไม่อยากรับหน้า แต่กลายเป็นผู้จัดการทั้งนั้น แต่ดีนะที่เขาเตรียมการไว้หมดแล้ว ออยรู้สึกหนักใจ จนกระทั่ง เขาไปรอรับสองหนุ่ม ลงอี้กับจินซาน พร้อมกับลูกน้องอีกสองคน เป็นอะไรมากไหมครับ อ้อยถามด้วยความเป็นห่วง ถึงรู้ว่าเขาไปทำอะไรมา และจะทำให้ตนเองเดือดร้อน แต่ก็อดไม่ได้ที่จะเป็นห่วง คุณรู้ได้ยังไง ผมรู้แล้วกัน มาทางนี้ดีกว่าครับ เขาพาไปอย่างอีกห้องหนึ่ง ซึ่งมันข้างส่วนตัวมาก ซึ่งออยได้วางโครงการไว้ ว่าจะพาคนมาพัก แต่ตอนนี้คงต้องพักเรื่องนั้นไว้ก่อน คงจะรับแค่กลุ่มของหลงอี้แค่กลุ่มเดียวเท่านั้น อ้อยทำแผลให้กับหลงอี้และจินซาน หลงอี้รู้สึกน้อยใจ นี่เขามาถึงรีสอร์ทสักพัก แต่ยังไม่เห็นเพียวเลย เพียวไม่ห่วงเขาบ้าง แล้วไม่รู้หรือไงว่าเขามา เป็นไปไม่ได้ ขนาดออยยังรู้และไม่ยืนรอรับเขาได้ซ้ำ ทำไมเพียวถึงไม่รู้ มันทำให้เขาหงุดหงิด ความรู้สึกน้อยใจมันก็เริ่มเกิดขึ้นมา เกิดขึ้นมาและเพิ่มขึ้น พอๆกับจินซาน ที่เขาก็รู้สึกไม่ต่างกัน เดี๋ยวจะมีคนมาดูแลคุณนะครับ ผมไม่ต้องการ ผมก็เหมือนกัน เอาน่า ผมได้จัดคนไว้แล้ว ออยพูดยิ้มยิ้มก่อนที่จะเดินออกไป พอเห็นว่าคนที่จะมาดูแลเขาเป็นใคร หลงอี้กับกวานซูก็พยายามฝืนยิ้ม เพราะยังโกรธและงอนๆอยู่นั่นแหละ เป็นเพียวกับน้ำมนต์ที่เดินถือถาดอาหารเข้ามา เขารู้ว่าสองคนกำลังจะกลับมาในไม่ช้า แต่ไม่รู้ว่าบาดเจ็บ เพราะเห็นเท่านั้นก็หน้าตาตื่น เพียวรีบวางถาดอาหาร เข้าหาผู้เป็นพี่โดยที่ไม่แคร์สายตาใครทั้งนั้น ส่วนออยก็เดินยิ้มๆออกไป เฮียหลง เป็นไงมั่งครับ เจ็บหรือเปล่า นึกว่าจะไม่ห่วง ห่วงดิครับ ผมห่วงเฮียตลอดแหละ แต่ก็ไม่เห็นไปรับ โธ่เฮีย ผมไม่รู้นี่ว่าเฮียเจ็บ เพียวกำลังทำอาหารอยู่นะครับ พอรู้ว่าเฮียมา เพียวก็เลยรีบทำ หลงอี้ฝืนยิ้ม แต่เขาก็ยังงอนอยู่นั่นแหละ ถึงแม้รู้ว่าเพียวทำเพื่อเขาก็ตาม แต่เขาก็อยากเห็นหน้าเพียวในยามที่เขาต้องการกำลังใจ เพียวกอดเขาเบาๆ เพราะว่ากลัวจะสะเทือนแผล หลงอี้ขืนตัว ทำให้เพียวรู้แหละว่าชายหนุ่มต้องโกรธ จึงหอมรัวๆที่แก้ม ที่ปาก ที่หน้าผาก ทุกส่วนใบหน้าทำให้หลงอี้ ยิ้มออกมา นั่นเผยว่าเขาหายโกรธเพียวแล้ว เพียวก็กอดเขาแน่น จนทำให้เขาเจ็บ โอ๊ย ผมขอโทษครับ ผมดีใจที่เฮียหายโกรธ ทำอะไรอย่างนี้เนี่ย ไม่ได้มีแค่เรา แล้วไงครับ ก็เฮียงอนเพียวนี่นา เฮียเปล่าซะหน่อย <coughs> ถ้าอย่างนั้น ฉันว่าน่าจะแยกห้องดีกว่านะ พักห้องเดียวกันเลยเหรอ เฮ้ย น่าอิจฉาจัง มีคนปลอบใจ มีคนง้อ เมื่อรู้ว่างอน มีแฟนก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย น้ำมนต์เหลือบมองเขา ก่อนที่ จะยกอาหารมาให้ อันนี้ของคุณ ขอบใจนะเพียวที่ทำมาเผื่อเฮีย จินซานพูดพร้อมกับมองไปที่เพียว แต่ชำเลืองเหลือบมองหางตาไปที่น้ำมนต์ ไม่ใช่น้องเพียวทำ ผมทำ เขาเกือบเผลอยิ้มออกมา เหรอ แล้วจะกินได้ไหมเนี่ย ถ้าอย่างนั้นคุณก็ไม่ต้องกิน เมื่อน้ำมนต์จะเอาคืน จินซานก็เบนถ้วยหนี ให้แล้วเอาคืนได้ยังไง นี่ก็หิวจะแย่ เจ็บก็เจ็บ ใจร้ายชะมัด ทั้งสองไม่ได้เจ็บอะไรมากมาย แต่ก็ทำเหมือนว่าจะเป็นจะตาย โดยเฉพาะจินซาน โอ๊ย ทำไมถึงปวดแผลอย่างนี้เนี่ย ช่วยหยิบยาให้หน่อยได้ไหม นี่คุณ คุณเพิ่งจะกินยาไปเมื่อครู่ ก็ผมเจ็บนี่ ก็ทนหน่อยไม่ได้หรือไง จินซานมองตาขวาง เขารู้สึกไม่ชอบใจ เอาสิ ไม่ได้เจ็บมากหรอก แต่อยากให้คนเอาใจ ออยเดินเข้ามาพร้อมกับจะพาจินซานไปพักอย่างอีกห้องหนึ่งซึ่งไม่ไกล แถบนี้จะดูเงียบและสงบ จินซานลุกขึ้นเมืองพรวดพราดและทำเป็นเซ ออยเข้าประคอง แกมาช่วยหน่อยสิ ฉันคนเดียวไม่ไหวหรอก จินซานเหลือบมองอีกคนหนึ่งที่ยืนนิ่ง ดูเหมือนจะไม่เข้ามาช่วย แต่เขาก็แกล้งเบียดออยจนเกือบล้ม ทำให้น้ำมนต์ต้องเข้าเบียดโดยอัตโนมัติ และนั่นแหละทำให้เขาทิ้งน้ำหนักมาที่น้ำมนต์ ออยยิ้มยิ้ม แกช่วยประคองคุณจินซานไปพักที่ห้องทางด้านโน้นนะ แล้วก็ช่วยดูแลเขาด้วย ส่วนฉันจะไปเตรียมอาหาร เดี๋ยวแก แกไม่ช่วยฉันหรอ เมื่อกี้แกยังขอให้ฉันช่วยอยู่เลย เอาน่า คนอย่างแกบ้าพลัง ยังไงก็ไหวอยู่แล้ว น้ำมนต์ประคองจินซานมาที่ห้อง กว่าจะถึงก็ทุลักทุเลเจ้าหมอนี่มันไม่มีแรงเลยหรือไง ตัวหนักชะมัด พอใกล้จะถึงเตียงเท่านั้น เขาก็เสียหลัก ร่างของน้ำมนต์ทับร่างของจินซาน จินซานร้องโอยทำให้น้ำมนต์รีบพลิกตัวทันที ก่อนที่ จะนั่งแล้วค่อยประคองเขาให้ลุกขึ้น คุณเจ็บตรงไหนบ้าง เจ็บไปทั้งตัว นี่ทำไมถึงพลาดได้ล่ะ ไม่เก่งเลยหรือไง อ้าวอ้าวถามอย่างนี้จินซานก็ขึ้นเลยสิครับ อยากลองไหมล่ะ เฮ้ย เมื่อกี้จินซานร้องเจ็บจะเป็นจะตาย แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่า เหมือนจะไม่เป็นอะไรสักนิด แถมยังมีสีหน้าน่ากลัวอีก เขาพยายามดึงมือออก แต่ชายหนุ่มไม่ยอมปล่อย คุณปล่อยนะ คุณหลอกผมไม่ได้เจ็บจริงซะหน่อย เจ็บนะมันเจ็บ แต่ตอนเนี้ยโมโหจนหายเจ็บไปหมดแล้ว อยู่ดีๆมาสบประมาทกันได้ไง อยากรู้ไหมล่ะว่าเก่งไหม ถ้างั้น จะแสดงให้ดูว่าเก่งแค่ไหน จะเอาให้ร้องทั้งคืนเลย น้ำมนต์ไม่ได้โง่ว่ามันหมายความว่ายังไง ฉะนั้นเขาก็ ยิ้มให้กับชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้า เออ คุณใจเย็นๆนะ ผมได้ตั้งใจ ผมแค่เป็นห่วงพวกคุณเท่านั้นแหละ ถ้ามันพลาดไปแล้ว เจ็บ ก็เห็นไหมล่ะ ก็เป็นห่วง จริงนะ ไม่ได้พูดแค่เอาตัวรอด เปล่าซะหน่อย ปล่อยได้หรือยัง ผมเจ็บนะครับ เท่านั้นแหละ เขาก็ใจอ่อนยวบ และดึงร่างของน้ำมนต์เข้ามากอด ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ อืม แต่มันน่าแปลก น้ำมนต์ก็ยอมให้เขากอดโดยดี โดยที่ไม่ขัดขืน ส่วนทางด้านออย ก็ให้คนไปรับวานโซ เพราะรู้ว่าเรือทุกลำอยู่ที่นี่ และอีกอย่างหนึ่งหมอนั่นคงไม่ยอมพักที่รีสอร์ทหลักแน่ เมื่อวานโซมาถึงเรือไม่ทันจอดเทียบท่า เขาเห็นออยตั้งแต่ไกลๆ รู้สึกดีใจมากที่ออยมารอรับเขา เขายิ้มกว้างในขณะที่โซเกาะแขนเขาจนแน่น โซเหลือบมองค้อนด้วยความไม่พอใจ นี่เขาอยู่ใกล้เพียงแค่นี้ กลับมองออยเด็กดำนั่นได้ยังไงกัน พอขึ้นเรือไปเท่านั้น ชายหนุ่ม ก็ปรี่เข้าไปหาอ้อยทันที คุณมารอรับผมเหรอ เสียงพูดแผ่วเบาทำราวกับว่าเขาอยากคุยกับออยแค่สองคน เปล่าซะหน่อย ผมมารับคุณ เพราะว่าเพื่อนของคุณน่ะได้ย้ายไปอยู่ห้องใหม่ เดี๋ยวคุณจะไม่รู้ อ๋อ แล้วห้องผมล่ะ มันเป็นห้องเดิมอยู่ไหม ก็แล้วแต่คุณ ถ้าคุณอยากห้องใหม่ให้ใกล้กับเพื่อนคุณ ก็ได้ครับ ผมเตรียมไว้ให้แล้ว รู้ใจผมจัง ผมไม่อยากอยู่ห้องเดิม แต่ผมอยากอยู่ห้อง ห้องใกล้ๆคุณ เสียใจด้วยครับ มันไม่มี ออยพูดพร้อมกับเดินเชิดหนีไป เพราะรู้ว่าโซกำลังเดินเข้ามา โซเดินถือกระเป๋าทำงานของชายหนุ่มเข้ามาจนใกล้ คุณเนี่ยใจร้ายจัง ไม่ยอมรับผมขึ้นเรือ ผมขอโทษ พอดีผมมีธุระจะคุยกับออยน่ะ ถ้าอย่างนั้น ผมขอตัวก่อนนะ วานซูหยิบกระเป๋าของตัวเองก่อนที่จะเดินจากไป โซถึงกับหงุดหงิด พอก้าวขาจะเดินตามไปเท่านั้น เพียวก็มายืนอยู่ข้างหน้า โผล่มาจากทางไหนไม่ทันจะเห็น พี่โซมาแล้วเหรอครับ เฮียคงไปแล้วใช่ไหม เออ ใช่ครับ น้องเพียว คือว่าน้องเพียว คือเพียวอยากให้พี่โซอ่ะจัดห้องให้น้องเพียวใหม่ได้ไหมครับ น้องเพียวอยากมีห้องอยู่ใกล้ๆเฮียเฉิน อ๋อ ได้สิครับ เดี๋ยวพี่จะไปทำให้เดี๋ยวนี้ เด็กคนนี้มาขัดจังหวะเขาอีกแล้ว อะไรเนี่ย อยู่ดีๆก็จะเปลี่ยนห้อง ห้องเดิมมันเป็นยังไง ไอ้ออยเนี่ยก่อเรื่องจนได้ เปลี่ยนห้องนั้นห้องนี้ให้กับแขกจนวุ่นวายไปหมด ห้องเดิมมันก็ดีอยู่แล้ว คนที่นี่มันก็มีไม่มาก หงุดหงิดชะมัด ออยพาควานซูมาที่ห้องใหม่ของเขา ดูเหมือนเสื้อผ้ายังไม่ถูกจัดเรียงมา แล้วเสื้อผ้าของผมล่ะ เดี๋ยวผมจะไปเอามาให้ มีเสื้อคลุมอยู่ในนั้น ถ้าคุณอยากอาบน้ำก่อนก็ได้นะครับ ก็ดี พอเขาเข้าไปในห้องน้ำเท่านั้น เสียงร้องโวยวายก็ดังขึ้น ออยรีบวิ่งเข้าไปในขณะที่ตนเองจะออกมาจากห้องของเขาอยู่แล้ว มีอะไรครับ มีอะไร เฮ้ย ก๊อกที่รีสอร์ทของคุณเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย วันๆนึงได้จะเสีย บนเรือก็เหมือนกัน เป็นไปไม่ได้ครับ ผมทำเองกับมือ อีกอย่างหนึ่งที่นี่ใช้ของดีทุกชิ้น ก็คุณดูสิ หลุดติดมือผมมาอย่างเงี้ย คุณจะว่าของดีอีกเหรอ อ้อยถึงกับงงมันหลุดได้ยังไง ในเมื่อเขาก็ให้ช่างดูแลเป็นอย่างดี ที่นี่เปิดใหม่ เป็นไปไม่ได้ที่จะผิดพลาดขนาดนี้ ก็ใช่สิ ก็หวานโซเล่นทุบแรงๆถ้าอย่างนั้นไม่หลุดก็บ้าแล้ว แรงของชายหนุ่มก็ไม่ใช่ธรรมดา เขาอมยิ้ม เดินเข้าไปใกล้ โดยที่ออยไม่ทันได้รู้สึกตัว อยู่ใกล้เมียขนาดนี้ ใครบ้างจะไม่ชอบ พอออยหันมาก็ตกใจ อุ๊ย คุณ ทำไม เปล่าครับ ผมตกใจที่คุณอยู่ใกล้ผม ทำไม ทำยังกับไม่เคยอยู่ใกล้กันงั้นแหละ ครับ ก็เคย เอาเป็นว่าห้องนี้คุณจะเปลี่ยนใหม่ไหมครับ ไม่อะ ผมจะนั่งรอคุณ คุณซ่อมได้ไม่ใช่เหรอ ครับ อ้อยจัดการซ่อม แล้วเนื้อตัวก็ค่อนข้างที่จะเปียก ทำให้เห็นสัดส่วนรูปร่างทั้งหมด ถึงแม้จะมีเสื้อผ้ากั้นผ่าน แต่วานซูก็มอง มองไม่วางตา เหมือนเซ็กซี่ เหมือนมีแรงดึงดูดทำให้เขาค่อยๆเดินเข้าไปหา และไปยืนอยู่ด้านหลังของออยอีก จากนั้นเกยคางบนไหล่ ออยตกใจหันมา และริมฝีปากเขาก็ชนกันอย่างบังเอิญ แต่มันไม่ใช่เหตุบังเอิญ มันเป็นความตั้งใจของเขา แล้วเขาก็รวบตัว ของออยเอาไว้ คราวนี้ก็จูบหนักๆ จูบแบบจริงๆจังๆ จูบแบบกลืนวิญญาณ ทำให้ออย เนื้อตัวออกเปียกภายใต้อ้อมแขนของเขา